สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับ ก็วันนี้ ผมก็มาอยู่บุรีรัมย์เป็นวันที่สองนะครับ เป็นวันศุกร์เนาะ ก็คือเป็นช่วง การแข่งขัน MotoGP เนาะ แต่ว่าวันแข่งจริงจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ช่วงบ่ายบ่ายสามมั้ง MotoGP เนี่ย บ่ายหนึ่งจะเป็น Moto ทรี Moto ทู จะเป็นช่วงบ่ายสอง อันนี้ผมจะ ไปที่คาเฟ่นะครับ แถวบ้านลุง อันนี้ผมเคยไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็สวยประทับใจมากครับ ช่วงนั้นมันฝนตกแรงด้วยนะปลายปีเนาะ อ่า รอบนี้ผมก็เปลี่ยน feel นะ จะขี่เป็นเจ้าศูนย์เก้าไปบ้างนะครับ ก็หลายปีแล้วที่ผมไม่ได้ไปนะครับ ชื่อคาเฟ่ว่าเมืองเป๊ะคาเฟ่นะครับ ห่างบ้านลุงประมาณสี่กิโลนะครับ ไป ไปหานั่งชิลสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อย หาที่เที่ยวอีกสักที่แล้วก็ค่อยเข้าสนามนะครับ นี่เปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับ ติดกล้องข้างหลัง โอเค เดี๋ยวไปคาเฟ่กันเลยนะครับ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ อยู่เลนอีกฝั่งหนึ่ง โห รถขนมัน อ๋อ รถอ้อยเหรอ อ๋อ อ๋อ เอามาขนมันเฉยๆ รถอ้อยแหละ จะอยู่ทางขวานะครับ สี่กิโล สี่กิโล น่าจะใกล้ถึงแล้ว เนี่ยถึงแล้วแป๊บเดียว เมืองเป๊ะคาเฟ่ โอเคถึงแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่เป็นไง มีหมอกด้วย ดูครับ มีปลาคาร์ฟด้วย เยอะมากนะครับ ดู นี่นี่ปลาคาร์ฟมีหลายสีเลย มีนกฟลามิงโก้ด้วย <laughs> ครับฝั่งนู้นจะเป็นอ่าน้ำตกนะครับ ก็เดินได้เนาะเป็นสวนที่เขาจัดไว้นะครับ ในคาเฟ่ โอ้ดูปลาดูดูมีแต่สีสวยๆเนาะ เดินเข้ามาก็แบบเด่นเลยตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนหมอกนะครับ เนี่ย เป็นพื้นนี้ปึ๊บมา สวยงามครับ ครับ นี่ก็จะมีโซนให้เรานั่งเยอะเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้ก็มีแบบใกล้ชิดป่าเลยนะครับวันนี้ อ่า นี่เป็นน้ำตกนะครับ นี่ก็นั่งชิวๆนะครับ เสียดายอยู่ที่อ่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะผมว่ามันจะสวยกว่านี้ อันนี้มันเป็นแบบเหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า มันเป็น เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นขาวๆต้นไม้อะ แล้วมันก็เป็น แห้งๆเนาะ ถ้าเป็นแบบโซนหญ้าเขียวๆต้นไม้เขียวๆจะ ครับ นี่อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ผมสั่งครับ จะเป็น อ่าบลูเบอร์รี่นะครับสมูทตี้อ่าบลูเบอร์รี่สมูทตี้ โอ้โหมีโรยผงทองด้วยครับเดี๋ยว นี่ชิวๆเลย ดูดน้ำบลูเบอร์รี่สมูทตี้กับนั่งดูน้ำตกไปด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ บรรยากาศได้จริงครับ โอ้ชิลมาก อร่อยครับ อร่อย อืม